เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาจำไม่ได้เลย
ว่าไง
ร้านอาหารเขาขายร้านข้างทางอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าไข่หลอกลวง
เออ
โอ้เราก็บอกเอ๊ะไข่ขอหลอกลวงเอาข้าวเปล่าไข่หลอกลวงมาจานนึงก็แล้วกัน
อ๋อไข่หลอกลวง
ไข่หลอกลวง
เออเออ
เอ๊ะมันอะไรวะเนี่ยเราอยากจะกินไข่หลอกลวงที่ไหนได้เราเสียท่าเขาอะสิ
มันอ่ะ มัน อืม
ก็ไข่ตุ๋นน่ะ
อืม อ๋อไข่ตุ๋นเนี่ยนะ
ไข่ตุ๋นสองฟองพุทโธบอกว่ามันไม่คนหลอกก็ไข่ตุ๋นมันหลอกลวงเหมือนกัน
อ๋อ เออ เออใช่เวลาต้มตุ๋นนั่นนะ
ใช่
ถูกต้มตุ๋นซะแล้ว
ไข่ โขกต้มถูกตุ๋นกินไปสองฟอง
เออ แม่เออเข้าท่าเข้าท่า เอาล่ะ เอาก็จะคลอดซะเลย
คลอดเลยนะ
อ่า วันจะคลอดนั้นนะเป็นวันพระแรม15 ค่ำแม่กำลังนั่งเผาข้าวหลามลูกในท้องเลยก็จะไหล
โอ้ ครับ
ท่านบอกว่าไม่รู้จะนั่งเผาข้าวหลามยังไงเจ้าลูกจังไรซึ่งอยู่ในท้องเสือกยื่นมือมาข้างนอกลักข้าวหลาม3 กระบอกไปนั่งปอกกินในท้อง
มันอัศจรรย์จริงๆคนมนุษย์เนาะ
ใช่ พอกินข้าวหลามไปแล้วมันก็หิวน้ำหิวน้
โอ้โหแก่งักเลยเชียว
ำไม่ใช่เสียงแหบเลย
เสียงแหบเสียงแห้งหมด
แม่กินน้ำตามไป10 ขัน ก็เลยลันจวนปวนปันคลอดพลุด แม่เกือบหลุดหล่นใต้ถุนน่ะ
แม่พ่อมันโดดเรือนผุงแข้งขาแทบหักตาย
อืม
แล้วบ่นบอกแม่แม่มึงทำไมลมเบ่งเหมือนคลื่นสึนามิขนาดนี้
เออ
ลมเบ่งแรงมากลูกหลุดไปตกไปใต้ถุนนึง พ่อมันโดดเรือนผุงอุ้มเอาลูกขึ้นมา อุ้มเอาลูกขึ้นมาอยากจะกอดลูกบอกว่าลูกเอ้ยพ่อรอลูกมา9 เดือน10 เดือนกว่าจะเคลื่อนคลอดเนี่ย ขอพ่อกอดพ่อจูบให้ชื่นใจหน่อยสักทีเถอะ เอ๊ะทำไงได้ พอพ้นเงาใต้ถุนเรือนจะก้มจูบหน้าแก้มลูกจูบไม่ลง นึกว่าตายห่าแล้วลูกกูหรือลูกผีลูกผีหรือลูกใครกันวะเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ลูกเรานี่ตกใจก็คว้าเอาทารกจะขว้างทิ้ง พอคว้าทารกจะขว้างทิ้งไอ้ทารกมันดันพูดได้มันเวสสันดร
เออเออเออ
เวสสันดรแบมือขอพระราชทานทรัพย์แต่ชูชก
พูดว่าไง
พูดว่าพ่อครับพ่อครับพ่ออย่าขว้างผมทิ้งนะครับพ่อต้องเลี้ยงผมให้ดีนะครับถ้าพ่อไม่มีปัญญาเลี้ยงเอามาผูกมาฝากพระครูสาธรเจ้าคณะเขตวัดเสมียนนารีก็ได้ครับ
อืมอืม
ให้พระครูสาธรเลี้ยงบิณฑบาตเลี้ยงเอา แล้วมันดันแหกปากร้อง
อืม เออ <coughs> ว่าไง
มันร้องเพลง
ร้องเพลง
อ้าวร้องสิ มันร้องอย่างนี้
ร้องไง
ขอ เป็นพระเอกในหัวใจเธอ มีใครไหม จะติดเงินให้พระนี่บ้างติดเงินสักนิด ใกล้ชิดใช่คิดเหินห่างติดเงินยอมตุ่มติดเงินให้พระนี่บ้าง จะติดสตางค์จะขอขอบคุณ
อืมอืม
เอาของโยมตุ่มเนี่ยพี่สงวนศรีเนี่ย
เออ ชูชกเลยนะ โอ้โหแหมนี่ ขนาดชูชกอ้อนวอนแล้วนะ
อย่างมี แม่ไม้ ผัวตายบางรายผัวยา บางรายนั่นนา ผัวหลบหนีแต่บางรายทิ้งผัวน่าว่าเบื่อคุณพี่เพราะชะตา ไม่ดีจึงต้องอยู่ คนเดียวจะไป ทางไหน ระวังไว้หนา ผู้ชายปากกล้า จะพา กันเกี่ยวผู้ชายเจ้าชู้ จะกรู กันเกลียวก็แก่ลุ่มเกี่ยวยังไม่ กลัวเกรงมาสิ้นบุญผัวเมื่อนั่งตัวสิ้นหลักแม่ชายหานชายหัก มารุมมาข่มเหงอย่าลงละลง อย่าลงละเลิงในเชิงนักเลงเดี๋ยวจะต้องเทงเตงเอาลำมาบากตัวถ้าทำมาตัวดีเขาดูถูกไม่ได้ทำตัว เลวไหล เสมือนเรือนรั่วลัวแล้วจะลมเอาจมมาก้นครัวสองผัว สามผัวไม่ได้ พึ่งพา พอตกเป็นไม้ หญิงชายแลมองจูจีคอยจำเอาคอยจะว่า ผู้ชายปากบอนแล้วก็คอน นินทานะต่างๆนานาให้ช้ำทวงใน แต่พอผัวตายมันพูดกันเป็นตับมีไฟ ที่ลับ มาลุมมาใส่ร้าย มาแกล้งพาโลบอกว่า ลูกหายมาแกล้งยักลม หรือว่าข่มไหลผัวจึงต้องตาย ภาษาเนียนตน บางคนผัวทิ้ง บางคนก็บอกผัวท้อปากจัด ด่าจอวันหนึ่ง หลายหนผัวจึงรำคาญ ให้อับอายคนผัวจึงกระโจนหนีจากจาน เอาสารพัดที่เขาจะพูด พากันขูด พากันละขอดคอนละจะทาแป้งน้ำในเมื่อยามร้อนนะแต่งตัวเมื่อตอน เอาเห็นหมอตาบางคนก็เศร้าว่าก็เย้าละละยัวว่าอยากไม่ อยากจะมีผัวใหม่ กระมังนาจะปล่อยตัว หรือปล่อยหน้าตา ก็คอนนินทา ว่าไม่เข้าที ถ้าปล่อยตัวใหญ่เงยจะได้ทุกข์ยากผัวจึงต้องจากพรากไป เป็นผีเป็นเหมือนคุณป้าแม่ปลา ข้างปีติโนนตินี ต่างๆ นานา